ค่ะวันนี้มาถ่ายสตูดิโอนะคะ
ก็เดี๋ยวเจ๊ไล่ขวาห้าขวาแล้วเอาพวก
ของ อ่า เป็นช่างภาพระดับมืออาชีพนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
โอเคมาอยู่ ถ้า
นี่นะคะ
เจ๊ฟังเป็น
เดี๋ยวก็กำลังจะเตรียมตัว
เออแล้วเอาตัวเราเข้าก่อนแล้วพวกเขาก็ไปขยาย
รอคิวถ่ายสตูดิโอเช่นกันนะคะ
แม้แต่ถ้าอย่างนี้ไปนะถ้าระดับพวกนี้เขาฟัง
อ่า เนาะสตูดิโอก็
ถึงเขาจะไม่เคยทำ
นี่เดี๋ยวให้ชมนิดนึง
เอ็ม แต่ของเจ๊ที่พาไปนี่เขาไม่ไม่ข้ามช่อง
ปั๊บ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 
ที่
Take one take two take three โอเค นะคะ
น่ารักเชียว
อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวด้วยเนาะ วันนี้ก็เอาเบาๆสักสองสามชุดก็พอนะคะ เดี๋ยวรูปถ่ายออกมาสวยยังไง เดี๋ยวจะเอา ส่งมาให้ชมกันนะคะ
ก็เดี๋ยวงานแรก
เดี๋ยว ใกล้จะถึงคิวแล้วเพื่อนๆถ่ายกันไปแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ชาติก็บอกแล้วว่าให้เจ๊ไปคุย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เจ๊ให้ดูดรสุอรุณพงศ์.